แต่มันนั่นเลยรอถ่าบุงกบ อย่าเข้าได้ลูกอย่าเข้า
เอามันกบมากก็ตั้งสามห้องนี่ก็ได้เลย
ไอ้ใช่สามห้องเด้อบ่ปงเยี่ยม แล้วก็พี่สองแล้วท่านได้ใช้บ่ท่านน่ะกะ
ก็ปลอมก็คน นั่น
อันนี้ก็หนึ่งอันนี้ก็หนึ่ง
มันอยู่เป็นนัดเจ็ดปองหรือแปดปองทั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดทำแปดแต่ใส่ตัวนี้พร้อม
หนึ่งสองสามสี่
นั่นใช่
หก
ตัวนี้ไม่ได้ใส่ เป็นนั่นผู้นี้เขาไล่ทั้งนั่น
มาแต่หับนักเรียน เฮ้ยลูกอย่าเก็บไปลูกละ อ้าวมานี่น้องนะ ไปไปไป มา นางพาน้องผิงมาดิดน้ำเมตู้ เฮ้ยให้เอื่อยนะ น่ะ เห็นบ่ไป น่ะเอื่อยเห็นบ่น้องน้องนึกเอื่อย เห็นโชงเบิ่งเลย มาลูกไว้ เอาไว้เอาไว้เอาไว้ เอาไว้เอาไว้เอาไว้ นั่นละเห็นว่าเกิดพร้อมกันกับตัวได้นี่ เห็นปะ เกิดพร้อมกันเลยนี่เดือนเดียวเว้ย เดือนหนึ่งปะ ไป เออเดือนหนึ่ง น้องผิงเดือนน้องเดือนหนึ่ง เนาะ ตอนนี้กำลังพาน้องผิงมาดิดน้ำเมตู้ เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีป้าลุงลูก น้องเมืองงาม
วันนี้ไปตู้
ไป ไปไป ไป ย่างมานี่เกิดย่างอะไร <laughs> ลังมาแต่หับเพิ่นไปโรงเรียนมาแต่โรงเรียนใหญ่ดิลูกใหญ่ดิ ลมนะฮะ ไป ไปไปไป เอื่อยเห็นว่าเอื่อยน่ะ เอื่อยเห็นว่าเอื่อย เอื่อย ยังไว้ยังไว้ เธอไม่ตู้จำได้อยู่ว่าเคยไม่ตู้ใช่นะคือย่างเดือดีคือคน มาให้ลูกไปไปย่างไปเธอไม่ตู้เขาน่ะ หืม <laughs> ย่างกบ ไปไปย่าง
น้ำมา
ฮะ แล้วน้องผิงมาแต่โรงเรียนน่ะสบายดีตู้เงาะก่อน สบายดีตู้เห็นหรอมาแต่โรงเรียนสบายดีก่อนลูก สบายดีประตูก่อน
สวัสดีแม่นะ
เห็นอะไรมาแต่โรงเรียนน่ะลูก
ได้แล้วนี่
สบายดีไหม มาแต่โรงเรียนน่ะ อ้าว บ่ น้องพิงบ่สบายดี บ่ซื้อขนมให้หรอก
เนาะ
สบายดีประตูก็ดุ สบายดี
แม่ โอ้
ผัดบ่อยากเฮ็ด บอกก็บ่เฮ็ด
เออ
บ่ซื้อขนมให้หรอกนะ ขนมอยู่เฮือนแม่ตู้ละหลาย ช่างเพิ่นว่าขายขนมนะ สบายดีก็ดุ สบายดีทุกคนเถอะ
สบายตู้หูเด้อ
เออ
ตู้หูนอนไปกิน
ไป ฮะ
น้ำผิงจักสบายดีบ่ น้ำผิงเนี่ย บ่จักเลย น้ำผิง บ่จักแล้ว
โอ้ย มาให้คนใหญ่กินดีกว่านะมือน่ะ
ค่ะ เรากินบ่ เราเออชายมาเลยน่ะ
สบายดีไหมน้องพิง
สบายดีก็ลูก สบายดี สบายดีทุกคนนะลูก มาแม่ถือถามมา แล้วแล้วโซเวียตนี่ เออ เอื้อยลูก เอ้ยโบ ยายเจ๊ ยายเจ๊ไป ยัง เอากลับมายังอีก โอ้ย แม่ใช่ไผเราอ่ะ ไปไปไป อย่าดิ้นลูก ไปไป เอ้า อัตตายังไง ว่าจะอัตตาจะยิงลุงว่าซะ ไป ใส่ไปตู้เลย ใส่ ยังบ่ได้ฮู้เลยว่ามีงานใกล้ขึ้นไปตู้นี่ ถ้ามีฮู้นี่พอแฮงสะบุญ บ่ได้สนว่ามีเงินบ่มี จับเอาอย่างเดียว พิง มันเฮ็ดหยังลูกคนคือหลายแท้นะ เบิ่งดูฮะ <laughs> บ่ เพิ่นเฮ็ดหยังคนคือหลายแท้นี่ เพิ่นขายหยังอันนี้ เฮิ่น บ่ เจ้าบ่สบายดีพ่อตู้กินนี่ มาขนมนะ ไปจะไปเด้อ เอาไป บ่หวานเด้อ เลย
เนี่ยสาวห้อง สาวว่าคือป้าวะ
ฮะ
สาวว่าคือป้า
ไผ สาว
เออ เป็นเอื้อยเนาะ
แม่น เอาตัวใดลูก เอาตัวใด
เอาตัวใดลูก
เลือกรถลูก เลือกรถ เลือกรถ บ่ต้องดึงแม่ลูกล่ะ ไปไปไป พุ่น มาแหละทางนั้นกะ เช็ดบาดนี้ เอาหนึ่งลูก เอาพูดเอาหนึ่ง เอ็ม สบายดีป้าลุงก่อนลูก หนุ่มมือ หนุ่มมือ อยากกินขนมป้านะ ป้าลุง เออ
เฮ้ย บัดให้นะ
บ่เอาอันนี้น้องพิงมีแล้วนี่นะ
นี่โดดนะนี่ เอา เอา นี่ บัดให้นะ
ไป
เออ ไป เปลี่ยนมันบ่เปลี่ยนได้
โอเค เอ็มมาไหมลูก เอาให้น้องเอ็มในลูกหนึ่ง เว้ย ของเป็นล่มเลยเนาะ ให้ป้าจับให้ลูก
เออ เถิงมาดวงมึง
แพ้บัตรนี่บ่มีมือจกเงินเอาเงินให้เพิ่นซ้ำ ให้น้องเนื่องลูกป้าเอ็มไปลูกป้าเมื่อบัดนี้
ได้จังไง
น้องบ่เอา
เอาได้เพิ่นบ่มัก ใส่เจ้า
เอาบ่น้องพิงเอาอันเดียวพอลูก
นี่เอาเพิ่นอยากได้อันนี้
โอเคไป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  ไปไปบัดนี้ไปไปกันเมื่อ ไปบัดนี้ เอา
ไหนลูกเอาตัวไหน ไว้สิบ่ โอ้ยหันค่ะในโพด
โอเคไปบัดนี้นี่เด้อเดี๋ยวมาจ่ายเงินเด้อ นี่
จ้า
9,000 กีบ 9,000 กีบ 90,000 ผู้เบอร์ให้แม่เย็นแกะลูกไป ไปไปไป ไปไปไปพุ่นน่ะพี่ไอ้นายเทิงพุ่นน่ะ ไอ้นายเทิงพุ่นน่ะไอ้นา ไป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 ลูกไป เมื่อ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  เมื่อตู้บัดนี้สำคัญเบิดหลายสิบอีดอก เออไปให้แพ้อุ้มขึ้นลูก ไปให้แม่เย็นแก้ให้ลูกไปให้แม่เย็นคือให้แม่เย็นแก้ให้ไป ให้แพ้ไปให้แพ้ลูกแก้ลูกไป เอ้าลูกอีตายดิบ่อยู่บ่มีมือแกะ ไปขึ้นด้วยนะไป ไปมือแน่มือแน่มือป้าเลยลูก ไปให้แม่เย็นแก้ไป เว้ยลงเป็ดเลย <laughs> ไปไปไปขึ้นเทิงก่อนเด้อ อ่ะขึ้นมาเป็น อยู่เทิงแล้วสบายดีเอ็ม
โดยสบายดี
ข้าวกันยังนี่อาหารว่าง
อาหารว่างไม่ได้กะมาแตงกับตะลุก
โอ้
แก้วกินม่วงอะไร
อาหารว่างบ่ อาหารว่าง แล้วเด้อโอ้ยยังไงเนี่ยนะยังนะ โอ้แม่ตู้ถามด้วยแม่ตู้เป็นยังนะ
พิงพิง
ตู้จะไปแทงก้นอีกบ่
ถั่วซี่ไม้ป้าเนี่ยอันนั้นไม่
ไม่ป้าเนี่ยกินนี่สาวๆแล้วยังว่าถามว่าเจ้าเป็นป้าบ่เราวะ
ตาย
สาวๆนะ
ไปชิมชื่อซอยไปดิ
เราว่าพิงเราว่ามันในป้าเอิ้นเราว่าน้าคือน้ำนะครับ
อันไหนคือสับไปเจอ
บ่ประกาศโทรศัพท์หยุดหยุดหยุด โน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 
โน่ประตู
โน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 
ไปประตูไปส่งไปขึ้นรถซักก่อนไปรถไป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  ไปลูกไปหาประตูส่งลูกล่ะ
เอาโทรศัพท์ลงมาที่
บ่ให้ลูกบ่ให้อันนั้นน่ะไอ้ชิ้นมาเอาเลยลูกล่ะไปไปลูกไป
ลงมาแล้ว ที่เราโทรศัพท์ชื่อ
ยังคักตัวนี้
มิดมิดมิดลูกล่ะมิดมิด ไอ้อุ้มขึ้นลูก บ่แล้วไปบ่เป็นไอ้นา โอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยโห ชิงกันลงบันได น้องพิงกับคัดใส่ไอ้นาให้ไอ้นาอุ้มลง หายแล้วแยกกันลงบันได <laughs> อย่าหลุดเฮือนอิ่ม เป็นไรยาย ฮะ จักไปแล้วคุณน้องพิงกับคัดใส่ไอ้ายสองคน
ไม่ได้ลูกหนึ่ง
แต่ว่าไม่ได้เห็นไอ้นานะบริสุทธิ์ไอ้ชิ้นใดคุณอะ ให้ไอ้แต่ไอ้อุ้มไอ้
ชิอุ้มในพื้นคนเอออุ้มไปแล้ว เออ
ยังเข้าใต้ห้องเนื้อมาเลย
เอาไปเลยไปดินรถ <laughs> หัวละคนเนี่ย
พอลูกอ่อน
พอลุงอ่อนบัดนี้พอลุงอ่อนบ่มีเมียบัดนี้ ชินบ่พาไปก็ได้ทางนั้นนะ
ไปให้เกามาโดนเต็มเต็มเลย
หาน้องผิงมาดิพี่คือเก่ามาแต่โรงเรียน เป็นได้ยาย แทงก้นบ่
แจ้งก้นอีกแล้วหาแต่มาตะเบยตรม
นั่งไปสอดลมสะพายมาขึ้นมาแทงเลย
สะเพาใส่ซิโร่บ่สะเพานะ โอ้ตัว
สะเพากะปากบอก
ปากบ่ออก
กับเมื่อยว่ะ
แล้วปากบ่ออกตั้งแต่มือบุญพุ่นวะแต่เราอยู่เลิกซื่อ
ว่ามีไข่นะไม่จักว่าคือกิ้งห่อนหัวกับห่อนผ่านเลย
แล้วอากาศเปลี่ยน นอนเลิกอีก อย่าเฮ็ดอย่าหาวบาดนี่นอนเลิก FC บอกอยู่เฮาเป็นโรคมีโรคประจำตัวแล้วนอนเลิกมันก็ กระเพาะโนน หนึ่งก็มันกินเฮ็ดดิบจ้ำแจ่วบ่จัก
ก็ว่านูนบัดคือบ่ยึงจ้ะ
โนนกูยิงกระเพาะโนนเด้าเจ้าน่ะอย่างหากนะ
ยังหากมันสิเจ็บหัวนะบ่จ้ะ
เอ้าเนาะสังว่าแท้เป็นไปเบิดแล้วรวมกันเบิด
ดียิ่งเป็นอย่างนั้น
คนในบ่มีพยานโลคาเพิ่นก็ยังเป็น
ว่า บ่แม่นอันนั้นจักอันตู้นะ ไขมันบ่จักว่า
ไขมันนะแต่เป็นอย่างนั้นรวมกันเบิดนะ
ว่าแต่ไขมันไขมันน่ะ ไปจบก็มาเป็นเลยเด้อเลย ห้องเช่าเสียปัจจุบัน เกือบจะหมดเสียเงินยอดนั่นกะ
อืม
เลยไปโรงหมอเลยได้
กินมาไปเปิ้ลนี่น่ะ พาไปเปิ้ลยำเพราะ สบายลงมาบ่เว้นนี่ เมื่อลงออกไปฮอดอันพาฮอดกายซิโน่เลยโทรถามมาม่าแล้วบ่แต่เฮือนในเพิ่นโอ้ยว่าบ่ฮอดซิโน่แล้ว เพิ่นคือบ่ถ่าเพิ่นน่ะ เมืองนอกนั่นนะ
แป๊บเดียวน้องเจนนี่ไปมานำเจนนี่นอน
พ่อไปปล่อยเพลง
โอ้แม่นได้เพิ่นลงปักซี ลงไปบ้านน้องเมฆเนาะบ่เตียง ปักซีหนาวหนาวไปสิลงไปยังหนาวแล้วขณะอากาศร้อนยังหนาว
บ่สิบ่หนาวปานใดบัดนี้ค่ำๆมาแล้วแค่สิเบิด เช้าสามบ่เบิดแต่ว่า
บืนจากเนาะบิด
อื้อ
แต่เริ่มห่วยๆแล้ว น้องดีกินบ่ลูก หืมบ่ใช่
เบิดได้
บ่ น้องดีกินบ่
นึ่งมันจะสิ
กองเดียวน่ะนมน่ะ
นุ่มฝากไว้
เย็นมาไว้ให้จ้า
เอาไปสร้างเอา
ก็สั่งกินนุ่มบ่
กินเบิดมันก็มิว
โอ้แต่
ก็ปวดอมร่อยอมร่อยไปว่าเว้นอยู่เด้คิดว่าสร้างอยู่ว่าสร้างเมื่อก่อนเด้
สบายเอามากินมาซื้อมาฝากช่าง
แม่ซื้อมันประกอบแม่ปะ
ซื้อมันก็
อังเกาะ
สบายดี
งานเช้า ตัวนี้เอาไปยังมันกอง
แค่น่ะ
มาเปล่ามันเชี่ยว
อันนั้นมันน่ะมันยังมาชดีอยู่เด้
บอกมันยังหนีมาเตะกูกับ
ช่างว่าแท้มันชดีช่างเนาะ
ตะกี้นี่หน่อยนะมึงแม่
ไปเดี๋ยวสิหน่อยสิลงไปทางดุมเนาะ
ชอบตะกี้มาเตะ
แม่ยายนี่ก็รอถามหมอว่าแทงก้นอีก ไปบ่ไหว สิได้ไปขวบเก่าแล้วแหละ ใครแน่ว่ากินยากินนะว่ายาที่หมอเพิ่นวางให้
แล้ว คือว่ามันเป็นไข่มากินยาที่ไข่เป็นซุ่มกิน ตอนเพล
กินตัวในนั่นพ่อ
กินยาที่ไข่เป็นซุ่มแล้วจะมือตาอะไรเนี่ย
จีบมันแต่ว่าอะไรบ่
เอามือเนี่ยมันยังห่างก็ได้
นอนตากลมเขาไปนอนในพุ่น
รับยาก่อน
เออนี่แล้ว
นอนเทิงผู้
มันไม่ใช่ นี่ยังขายดีเย็นกันพาไป
อ่ะตอนนี้ ลงมาทางดุมแล้วแม่ทางแม่ตู้ให้นอนก่อน มาน้ำซะอีก จีดินนี่มันนานลงเนาะไปกินเหนียว
โอ้ย มันเหยียบได้แต่มัน อังเรื่องนี้ หมกคือซ้าย ซ้ายว่ามัน
มาแล้วก็เขาลงไปเหยียบนี่เวลาล่างก็ไปสิออกกับพ่อเอง
แข็งแรง
ดาบจับ
กินเหนียว กินหนักขาวติดเหนียวก็ยังนี่ พอสำนี่บ่พอดินบ่เราเข้าอีกบ่บัดนี้
อ๋อ
เพราะว่ามันสิสูงติ
ถูกระหว่างกลางนี่จะว่าไปทักทายหัว
เราสูงวงต่ำอันนี้สูงอันนี้ต่ำ
เป็นยังบ่ได้เพิ่นสิเทเพิ่นก็ปรับอีกเพิ่นเอาทรายปรับผู้ได้ จับแล้วก็จับน้ำเที่ยงอีก
นะ วางยังชูพระลูกผมยังพาดมันยังสูงสูงเนาะ
เท มันสูงกว่าคานเด้
นี่สูงกว่าพาด นี่เหรอ สูงขึ้นแล้ว
มันใจว่าเหยียบได้อันนี้
อย่าเข้านั่งอย่าเข้ามันติดเกือบจ้ะ
โอ้ล่างเลย ผู้ช่วยยังออกได้
โคตรเหนียวเลยลูก
อย่ามาเด้อลูกอย่ามาลูก
แกเข่าด้วยครับ
ยืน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 อยู่คอมนี่หิมนี่ยืนเด้อเจ้าจะเข่าเด้อหามเด้อ ยืนอยู่ อย่าเข่าเด้อประตูให้เด้อ ให้ไอ้ผิงเด้ไอ้ผิงเด้
แม่ปูน
ใช่
ไอพิงว่าอะไรบ้าบัวจ้ะล่ะ นะก็บอกเลย เป็นสุด พันกี้
อาเซงงัวกันจบมันนี่นะ
จักถามเอ็มเอ็มใช้ง่วงจกหล่นดินได้ดุ
น้ำดินทราย
นั่นประตูแล้วกวดนะ นำลงล่องมันแน่น จับไม้ไว้เนาะคำไว้บ่อื่นก็ได้แกะได้บ่อื่นนี่ทาน
แกะเป็นแบบนั้น
แต่มันนั่นในรอถ่าบงกบ อย่าเข้าได้ลูกอย่าเข้า
เอามันกบมากก็ตั้งสามห้องนี่ก็ได้เลย
ไอ้ใช่สามห้องเด้อบ่ปงเยี่ยม แล้วก็พี่สองแล้วท่านได้ใช้บ่ท่านน่ะกะ
ก็จะฟอมก็คน นั่น
อันนี้ก็หนึ่งอันนี้ก็หนึ่ง
มันอยู่เป็นนัดเจ็ดฟองหรือแปดฟองทั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดทำแปดแต่ใส่ตัวนี้พร้อม
หนึ่งสองสามสี่
นั่นใช่
หกเจ็ด
ตัวนี้ไม่ได้ใส่
อืม
เป็นนั่นคุณได้เคยอะไรทั้งนั่นเลย
บงปงเยี่ยมนี่บงปงเยี่ยมนี่เจ็ดบ่
พักตูใหญ่มันจะเป็นสามบ่ หนึ่งฟอง สองฟองสามฟอง สามบ่
อย่าเข้านะ
มันก็
เพิ่นสิมาส่งบ่บงกบอ่ะ
เอามาแล้วเนาะว่าคนว่ามอบความอื่น ให้เขาบอกไปเอาเอง
เออ
ไปชื่อพวกนี้ไหนมันพวกนี้มีแต่ดินนะบริมีกบ
แล้วพอในห้านเพิ่นบ่ได้มีเกี่ยวกับบงกบ
พวกก็ไปข้างห้างกันเอาห้างไม่
อืม
มันหมดข้ามสร้างหรือเขาวัดโป่ง
น้องเพียงนั่งนี่จะเจือดอกเด้อใจจะดินเปื้อนดอกเด้อ ดินขี้ดินทราย ไอ้ทรายก็จะดินนะมันเปื้อนเกือบ
จะมาที่ผมขึ้นมาเขา
มาแก่แล้วก็นั่นแหละเอาดินเท่านี้ช่วยมาพี่อีกมัน
ตอนแรกแบบพ่อเจ้ามาจะพี่เอาดินนี่นะพ่อเอ้ยเพิ่นขุดอันน่ะท่าปูนอันน่ะกอยปูนนะคนเขียง แต่ที่เพิ่น
ขาดกวด ปรับ
คุณไหนว่า
ปรับน้ำไหลนี่ก็พื้นก็งาม จะเข้าไปยังได้นางเอ้ย
มึงเหนียวเหนียว
เหนียวที่เกิบออกยากคือหยังนี่ มึงว่า
ก็ให้น้ำลง
<laughs> เอ้ยยังใช้ขึ้นมาเลยนางใกล้เลยนะ ไอ้แพ้บ่หรือไก่ โอ้ยไอ้เถ่านั่น <laughs> หรือว่าไก่เถ่า
เออ
<laughs> คนโสะเฮ้ยพี่น้องเอ้ย ผู้โสะเนาะ
มันยังขี่เพื่อนขี่จบ
โอ้ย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  ป้าไปนำป้าปะ ไปนำป้าปะ ไปเฮือนสุดาปะ
แม่ แม่
เออ รอบผิงเอ้ย ไปนำแม่นะลูก โอ้ย ฮอด 3 นาทีหรอก <laughs> 8 โมงจังมาเด้อเพิ่นว่า ไปนะ
จังมาเด้อ หาแม่เด้อ
บ่ไปกับป้านั่น เปลืองเงิน
ไปแน่ บ่เว้าฟังอยู่ได้
โอ้ย บ่ได้ฟังเลย ค่าคำมาอันค่ามานี่มาหลายสิบเติบละ โอ้ น้องพิงกระดิ่งขี้ดิน โห สองคนเลี้ยงน้อง <laughs> ไปเนาะ กะสีประมาณนี้ให้พี่น้องเอ้ย หลังจากที่ไปรับน้องพิงมาแต่โรงเรียนแล้วก็พาน้องพิงลงมาดิ้น เพื่อนทำแม่ ทำแม่ก็ยังวินวินอยู่เราอะ เรากินยาแล้วก็ให้ทั้งแพทย์ในบ้านเพิ่นมาฉีดก้นให้อีก แบบถึกคิงไข้ อากาศเปลี่ยน อากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเนาะ คนบ่สำบายหลายเดี๋ยวนี้เพื่อนพี่น้องเอ้ย จังใดก็ดูแลสุขภาพนำกันแหน่เด้อเนาะ ไป คลิปนี้ท้ายสุดเพื่อนพี่น้องเอ้ย กะสิประมาณนี้เด้อเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณบัดสุๆ ทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจแฮงใจทั้งสองแม่น้องน้ำพิงตลอดมาตลอดไป คลิปนี้ไปแล้วเนาะ สบายดีเด้อ